ท่านเสรีตุ้มอ่อน จงพรพัก ในตำหนักวรรณกรรม เลอล้ำสี วันนี้เสภาอาเซียน ขอ ยินดี ต้อนรับ ท่านเสรี ด้วยดวงใจ วันนี้ผู้เข้าอบรมแสนยินดี ต้อนรับท่านเสรี หลายร้อย ดวงใจ ปรบมือต้อนรับท่านเสรีครับ ผมเนี่ยอยากฟังท่านเสรีมากๆเลยพอหลังจากที่มีการนำเสนอ แล้วทุกท่านเนี่ยมีของกันทั้งนั้นเลย ทุกท่านที่มานำเสนอเนี่ย ดังนั้น ก่อนที่จะถึงพิธีปิดเนี่ยอยากจะฟังเสียงของ ท่านศึกษาธิการจังหวัดของเรา มาพูดอะไรที่ ทั้งเป็นขวัญเป็นกำลังใจก็ตามทั้งเป็นข้อเสนอแนะก็ตามณช่วงเวลานี้เลยนะครับถ้ารอช่วงเวลาปิดเนี่ยความกระสับกระส่ายจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วก็ ขอช่วงเวลานี้เลยนะครับขอไมโครโฟนให้ท่าน ได้เลยครับ พบปะได้เลยครับ